สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอนำเสนอนำเสนอนะครับนำเสนอเดี๋ยวนะครับ นำเสนอนะครับนำเสนอเอาคนขึ้นมาตัวใหญ่นะนะ <laughs> มันก็เห็นชัดนะ <laughs> ถ้าเกิดคนเล็กๆมันก็เห็นไม่ชัดนะ <laughs> เห็นตัวเล็กๆประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ ครับตามนี้นะครับ เราก็จะมานำเสนอนะครับอ่า ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่สามสิบเอ็ดนะ สามสิบเอ็ดนะครับ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะ วันเสาร์ สีม่วงสีม่วงวันเสาร์แต่ไม่มีสีม่วงสักอันเลยในนี้ ครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับเมื่อวานนี้หลุดไหม คลิปหลุดนะเมื่อวานนี้ให้สามสี่ห้ามันมาแปดเก้ากับสองหกมาสามมาสอง มานี้นะครับ เอาวันนี้ก็มีเลขอะไรเรามาดูกันเนาะ เรามาดูกันนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าครับขอบพระคุณมากๆนะครับ เอามาชมกันเลยค่ะเนี่ย จะได้ไม่ต้องเสีย เสียเวลานะครับ สองสามสี่นะครับเน้นที่สามกับสี่นะอ่าสามกับสี่ คู่กับห้าหกเจ็ดแปดเก้านะเน้นที่เจ็ดแปดเก้านะครับตามนี้นะ แล้วคราวนี้อยู่หลักสิบนะ อยู่หน้านะคราวนี้นะสามกับสี่นะ สามห้านะครับอย่างนี้ สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะครับ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านะครับ เราเน้นที่เจ็ดแปดเก้าเราก็มาดูที่เจ็ดแปดเก้านะอย่างนี้นะครับ อืมเจ็ดแปดเก้าแล้วคราวนี้เอาอันนี้ไว้ห่างๆก่อน จะได้สบายตาอ่า เอาทางนี้นะครับเอาทางนี้นะ แล้วคราวนี้เราเน้นตรงไหนล่ะเด่น ขอเน้นที่สามตรงนี้ด้วยนะอ่าตรงนี้เลยนะครับอืม ครับตามนี้เลยครับเรียบร้อยแล้วครับจดเอาครับ อ่าเราเน้นที่สามเราก็มาดูหมวดสามนะ อืม ในตรงนี้นะครับ อันนี้ด้วยนะใครชอบก็จัดไปนะครับ รูดวิ่งที่สามนะ ครับตามนี้นะครับชวนชอบค่อยจัดนะครับ ชวนชอบค่อยจัดนะครับโอเคครับ ดูไม่ทันก็ดูใหม่อีก สักสิบรอบ <laughs> ใครจะไปบ้าดูสิบรอบนะ แค่ครึ่งรอบก็จะตายแล้ว <laughs> แค่ครึ่งรอบก็จะดูไม่จบแล้วจะมาดูสิบรอบตายเลย <laughs> ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำร่ำรวยๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ